เสน่ห์ของ ReLEx SMILE เนี่ยมันน่าสนใจทำให้คนหลายคนในปัจจุบันนั้นนะแทบจะไม่ต้องคิดเลยในการที่จะเลือกรักษาสายตาวิธี SMILE นะคะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือกลุ่มคนที่ชอบออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าพอแผลเล็ก 3 มิลลิเมตร การฟื้นตัวเร็ว คนที่ชอบออกกำลังกายบางทีเขาก็ติดที่เขาจะต้องรีบออกกำลังกายเร็วบางทีนะคะ คนที่ทำ SMILE เนี่ยหลัง 3 วันเนี่ยสามารถที่จะโดนเหงื่อเข้าตาแล้ว แล้วก็สามารถไปออกกำลังกายได้ทำให้เขาอะฟื้นตัวแล้วก็ทำอะไรต่ออะไรได้ไว นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งของคนที่ เลือก ReLEx SMILE เพราะความพิเศษของเขานี่เองนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่อยากจะว่ายน้ำอยากจะดำน้ำเร็ว หรือนักกีฬาโปโลน้ำกลุ่ม extreme ที่จะต้องเล่นเร็วอะค่ะ การเลือก SMILE ในเคสนี้เขาจะโดนน้ำได้หลังประมาณวันที่ 5 ถึง 7 วันนะคะ แต่ว่าคำแนะนำที่พิเศษกว่านั้นคือ เราโดนน้ำได้เราไปทำกิจกรรมได้ แต่อย่าเพิ่ง direct contact กับน้ำนะ อย่าเพิ่งโดนน้ำโดยตรง ให้ใช้แว่นไว้ก่อน แต่เราจะโดนน้ำโดยตรงได้เนี่ยขอสัก 1 เดือนนะคะ ทีนี้เวลาเราทำ SMILE เนี่ยจะอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าด้วยความเป็นแผลเล็กอะค่ะในยุคปัจจุบัน ถ้าเราไม่อยากครอบตานอนทำได้นะถึงแม้ว่าเราจะขยี้ตาเผลอตอนกลางคืนก็ตามเนี่ยมันจะไม่ทำให้ flap เกิดอันตรายได้เลย เพราะฉะนั้นความเข้มงวดในแง่ของการครอบตาตอนนอนจึงต่างจากวิธีเลสิกค่ะ ReLEx SMILE อาจจะไม่ต้องครอบก็ยังได้เลยนะคะ นี่คือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของ ReLEx SMILE นะคะความฟื้นตัวเร็วอีกอย่างหนึ่งก็เกิดในผู้หญิงที่อยากจะ makeup อยากจะแต่งหน้าเร็ว หรือบางอาชีพที่เขาต้องรีบ เช่นผู้ประกาศข่าว หรือว่าแอร์โฮสเตสหรือกลุ่มที่ต้องรีบแต่งหน้าเลยนะคะ สามารถ makeup ได้ตั้งแต่วันที่ 5 หลังจากทำเลยค่ะ ไวมากนะคะ และนี่คือตัวอย่างของความเร็วของการหายของแผลของ ReLEx SMILE ซึ่งเป็นแผลเล็กแค่ 2 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นในบางกลุ่มจึงคิดได้พิเศษกว่าวิธีอื่นๆนะคะ คือกลุ่มที่จะต้องการลงน้ำไว กลุ่มที่ต้องการออกกำลังกายไว หรือแต่งหน้าไว แล้วก็คนที่ไม่อยากที่จะใส่ที่ครอบตาตอนนอน ก็ควรจะเลือก ReLEx SMILE ได้นะคะ นี่เป็นเสน่ห์ของ ReLEx SMILE เลยทีเดียวละค่ะ